ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ เสียงดังแน่เด้อจ้าเด้อ ได้ยินบ่ท่านผู้ชม เสียงพัดลม เสียงพัดลมมื้อนี้บ่ได้ปิดพัดลม ฮ้อนฮ้อนท่านผู้ชมฮ้อนแห้ง คือจังฝนสิตกนี่ล่ะฮ้อนอ้าวแห้ง ฝนกำลังสิตกแล้วล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าฮ้อนแห้ง อยู่กรุงเทพฮ้อนฮ้อนท่านผู้ชม อยู่บ้านนอกฮ้อนบ่ท่านผู้ชม อยู่กรุงเทพนี่โหมองหันใจนี่ก็แทบจะบ่มีอากาศบ่ถ่ายเท ฮ้อนแห้งท่านผู้ชม มื้อนี้ปิดพัดลมบ่ได้เลยมันฮ้อน เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องแอดมินหนูน้อยนำเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอย อย่าลืมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กำลังใจ คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ จะได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อ เป็นยังไงท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ ดีใจกับทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่ถือรางวัลเมื่อวานสำหรับผลฮานอยเนาะจ้าเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยนั่นก็หลุดไปเด้อจ้าเด้อ หนึ่งเมษา หลุดไปเนาะจ้าเนาะสำหรับรัฐบาลไทยขอโทษทุกท่านเนาะจ้าเนาะเพราะว่า แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อจ้าเด้อ เข้าแน่หลุดแน่บ่ว่ากันเนาะจ้าเนาะ ทุกแนวทางทุกตัวเลขว่างให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยเนาะจ้าเนาะ ฝันว่าแม่นสิถือเลขบ่ถือท่านผู้ชมแต่ว่า ฮานอยเฮา ปังคือเก่าเนาะจ้ะเนาะสำหรับ ฮานอยเฮา ยังปังทุกวันเนาะจ้ะเนาะฮานอย สำหรับ ฮานอยเมื่อวานนี้ เด่นวิ่งรูดมาครบเด้อจ้ะเด้อเด่นวิ่งรูดสองและสาม มาครบนะจ๊ะเนาะ เข้าไปสี่ห้ากับสามเจ็ดเด้อจ้าเด้อในตารางเจาะบ่แตกนะจ๊ะเนาะรอบพิเศษเจาะบ่แตก สองกับสามเข้าไปที่สี่ห้าและสามเจ็ด สามสองไปแตกรอบ วี ไอ พี เด้อจ้าเด้อ บางท่านเพิ่นบ่ยอมหยุดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ยอมหยุดเพิ่นว่าเพิ่นเสียใจจังได๋สองก็มาเพิ่นรูดสองไปฮอดรอบ วี ไอ พี โชคดีเมื่อวานนี้ไปแตกสามสอง เน้นเจาะในหกชุดเด่นเนาะจ้ะเนาะ ก็ยังดีเนาะจ้ะเนาะโชคดีกันไป สามตัวบ่แตกเด้อจ้ะเด้อสามตัวบ่แตกเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้มารับชมรับฟัง แนวทางกันต่อเนาะจ้ะเนาะขอให้เฮงๆปังๆกันคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจสินค้าทั้งร้าน ตามที่เห็นเลยเด้อจ้ะเด้อจะมีกาแฟเพื่อสุขภาพ แล้วก็สบู่กูลต้าเร่งผิวขาวจะเป็นแพ็คนี่เด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่ สนใจสบู่ถูโตล้างหน้าเนาะจ้ะเนาะถูตัวล้างหน้ากูลต้าเร่งผิวขาว สำหรับแพ็คนี้เป็นสูตรที่ขาวไวเด้อจ้ะเด้อเป็นสูตรที่ขาวไว จะมีพร้อมส่ง คือน้ำนมข้าวสูตรเดียวนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเด้อจ้ะเด้อหนึ่งแพ็คหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งแพ็คมีสิบก้อนหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สำหรับสบู่ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะก็จะเป็นสมุนไพรใบบัวบกแก้สิวลดสิวเด้อจ้ะเด้อป้องกันสิวเกิดใหม่เนาะจ้ะเนาะก้อนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะสำหรับสบู่ใบบัวบกเนาะจ้ะเนาะล้างหน้าอย่างเดียวนะคะตัวนี้จะเป็นล้างหน้าถูตัวได้ในก้อนเดียวกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้จะล้างหน้าอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะมีสมุนไพรทองคำนะจ๊ะเนาะ ล้างหน้าอย่างเดียวนะคะก้อนละสองร้อยสี่สิบบาทเด้อจ้ะเด้อ จะมีค่าส่งนะคะถ้าสั่งก้อนเดียวมีค่าส่งเด้อจ้ะเด้อถ้าสั่งสองก้อน ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีแบบโอนเนาะจ้ะเนาะสำหรับ ผลิตภัณฑ์ สมุนไพรบัวบกสมุนไพรใบบัวบกและสมุนไพรทองคำยาสีฟันสมุนไพรไร้กุ๊บ กาแฟเพื่อสุขภาพบำรุงสายตาและบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเด้อจ้ะเด้อสำหรับพวกนี้จะมีค่าส่งเด้อจ้ะเด้อพวกนี้จะมีค่าส่ง กาแฟสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหากาแฟเพื่อสุขภาพเนาะจ้ะเนาะ จะมีกาแฟเพื่อสุขภาพเถาวัลย์เปรียงบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะแล้วก็จะมีกาแฟเพื่อสุขภาพ โมโน บำรุงสายตาเด้อจ้าเด้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจนะจ๊ะเนาะหนึ่งกล่องราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะหนึ่งกล่องราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาท บรรจุหนึ่งกล่องมีอยู่สิบห้าซองนะคะถ้าสั่งสองกล่องสี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะส่งฟรี แบบโอนเด้อจ้าเด้อแล้วก็จะมีครีมบำรุงผิวโคเซียรี่ สมุนไพร หลอดละสองร้อยเก้าสิบบาทเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สั่งสินค้า ผลิตภัณฑ์ไหลกรุบเนาะจ้าเนาะบ่ว่าจะเป็นอยากได้กาแฟกล่องหนึ่งอยากได้สบู่ก้อนหนึ่ง อยากได้ยาสีฟันหลอดหนึ่งร่วมค่ะกันได้เลยเด้อจ้าเด้อสองชิ้นขึ้นไป แอดมินหนูน้อยส่งฟรีแบบโอนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสบู่กับครีมตัวนี้นะจ๊ะเนาะถ้าเป็นสบู่กับครีม จะเป็นโปรส่งฟรีเนาะจ๊ะเนาะครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะครีมบำรุงผิวหน้าก่อนนอน ชุดหนึ่งราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะคะเพราะว่าอันนี้แอดมินหน่อยขายมาโดนแล้วบ่มีค่าส่งด้วยจ้ะเด้อไม่มีค่าส่ง กับสบู่นะคะ สองอย่างนี้จะไม่มีค่าส่ง ส่งฟรีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ไลฟ์กรุ๊ปนี่ มีค่าส่งด้วยจ้ะเด้อถ้าเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มเนาะจ้ะเนาะถ้าท่านใดบ่อยากเสียค่าส่งก็คือสั่งไปสองชิ้น ส่งฟรีแบบโอนถ้าเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่งคือเก่า เด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะหรือว่าจะเมมเบอร์เพิ่มเพื่อนทักไลน์ inbox ไปทางไลน์ได้เลยนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลย มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะแนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขในตารางนะคะเมื่อวานนี้ก็เริ่มเดือนใหม่ เดือนแรกมือแรกแหกหมาน เด้งบนลาง นอกจากเนาะสำหรับอ่า ฮานอยเมื่อวานนี้ งวดแรกแหกหมานไปแล้วเด้อจ้าเด้อมื้อนี้มาลุ้นกันต่อเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ สิ โชคดีคือเก่าล่ะท่านผู้ชม ย้ำเด้อจ้าเด้อท่านใดที่อยากได้ทุกวัน แอดมินแนะนำให้สิบห้าคู่ในตารางวินได้เลยนะคะ วินทั้งหมดจะได้สิบห้าคู่เด้อจ้าเด้อ ถ้า พ่อพ่อแม่แม่หรือว่าพี่พี่ เอฟ ซี วินเลขในตารางนี่นะจ๊ะเนาะ สิบห้าคู่จะพลาดน้อยมากนะคะ จะพลาดน้อยมากกว่าจะเอาหกคู่เน้นเจาะที่แอดมินตัดออกมาให้นี่เนาะจ๊ะเนาะหกคู่เน้นเจาะ อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะบางท่านเพิ่นมัก รูดเพิ่นบ่มักจับวินอันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเด้อสมมุติว่ามื้อใดเลขวิ่งรูดแอดมินหนูน้อยบ่มา มันก็จะเสียโอกาสตรงนั้นไปเด้อจ้ะเด้อ แอดมินแนะนำให้ วินสิบห้าคู่ถ้าอยากได้ทุกวันบางคนเพิ่นก็ว่าวินบ่ไหวดอกแอดมินมันหลายโพด ท่านผู้ชมเลือกเอาเด้อจ้ะเด้อว่าวินสิบห้าคู่ได้ทุกวัน หรือว่าจะเลือกเอาเป็นบางคู่ ถ้าเลือกบ่ถูกกับบ่ถูกได้ท่านผู้ชม ถ้าเลือกบ่ถูกนี่มันก็บ่ถูกเนาะจ้ะเนาะ สิบห้าคู่รอบแรกบ่มา รอบที่สองกระทบไปเอาทุนคืนนำเด้อจ้ะเด้อจะพลาดน้อยมากนะคะ หลายท่านเพิ่นก็วินเอาเนาะจ้ะเนาะส่วนมากเพิ่นจะวินสิบห้าคู่เพิ่นจะบ่ทิ้งเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าหกชุดเด่นนี่ แอดมินหน่อยเจาะเข้าแน่หลุดแน่เด้อจ้ะเด้อมันบ่ชัวร์ทอสิบห้าคู่เนาะจ้ะเนาะ เล่นแค่ห้าบาทสิบบาทเด้อท่านผู้ชม สำหรับแนวทางตัวเลขนี่ สิเล่นให้รวยมันบ่รวยดอกเด้อจ้ะเด้อ อันที่เฮารวยนั่นคือเฮาทำงานเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือแนวทางก็คือว่า เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนาะจ้ะเนาะ เล่นห้าบาทสิบบาทเด้อจ้ะเด้อเพราะว่า เลขฮานอยมีหลายรอบเด้อจ้ะเด้อตั้งสามรอบเนาะจ้ะเนาะห้าบาทสิบบาทได้กำไร มื้อละสองร้อยสามร้อยเด้อท่านผู้ชมก็ยังดีเนาะจ้ะเนาะ สิบห้าคู่ได้ทุกวัน หรือว่าจะเลือกเป็นบาง คู่ ไม่ถูกเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้ก็โชคดีไปเพราะว่าแอดมินน้อยเจาะเข้าไปที่สามสอง สำหรับสายรูดเด้อจ้ะเด้อ สายรูด ถ้าแอดมินเจาะ เข้า มันก็คือรูดได้เนาะจ้ะเนาะรูดได้ ถ้าเมื่อใดแอดมินเจาะบ่เข้า สำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนั่น มัน มันบ่ได้เด้อจ้ะเด้อคือว่ามันจะพลาดไปตรงที่สิบห้า คู่วินในตารางเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเลขในตารางกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางนะคะสามสี่ห้าหกเก้าศูนย์นะคะเลขในตารางนะคะเด่นสามและสี่นะคะวิ่งรูดสามนะคะสำหรับเลขเด่นนั่นสามกับสี่เด้อท่านผู้ชมแอดมินเจาะให้วิ่งรูดคือสามวิ่งสามรูดสามเด้อจ้าเด้อ หกชุดเด่นสามสี่สามห้าสามหกสามเก้าสามศูนย์สี่เก้านะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมศุกร์เสาร์อาทิตย์ระวังเบิ้ลนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ระวังเบิ้ลเด้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ก็มาเบิ้ลซีซีเนาะจ้ะเนาะเบิ้ลสี่สี่แอดมินหนูน้อยไม่ได้จับให้นะคะเลขเบิ้ล ระวังเบิ้ล ศุกร์เสาร์อาทิตย์ระวังเบิ้ล แล้วก็เลขพี่น้องเด้อจ้ะเด้อเมื่อวานนี้ก็มาพี่น้องเนาะจ้ะเนาะสองสามสามสองสี่ห้าห้าสี่แล้วเบิ้ลสี่สี่ เมื่อนี้สิเบิ้ลอีกบ่ท่านผู้ชม เลขพี่น้องและระวังเบิ้ล ท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งแล้วจ้ะเด้อแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชอบจัดขัดผ่านนะคะร่วมสามรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วหยุดนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ